สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณครูก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่นะครับซึ่งวันนี้นะครับเรามาเจอกันในวันที่ 4 มกราคม 2565 นะครับหลังจากที่ เรา ปิดในช่วงปีใหม่ไปนะครับก็ ยินดีต้อนรับนักเรียนนะครับเข้า มาสู่การเรียนการสอนในรูปแบบออนไลน์เหมือนเดิมนะครับเพราะว่า ด้วยสถานการณ์โควิดนะครับยังไม่ เบาบางลงนะครับเราก็ต้อง ยังคงเรียนแบบนี้กันต่อนะครับ นะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับรายชื่อด้านล่างนะครับรายชื่อด้านล่างนะครับก็ ยังเป็นนักเรียนคนเก่าคนเดิมนะครับนะ อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งรำคาญกันก่อนนะครับเพราะว่า พวกเราไม่ยอมส่งงานครูนะครับรายชื่อพวกเราก็ยังค้างอยู่ นะครับค้างวิ่งอยู่แบบนี้แหละครับให้พวกเราได้ดู นะครับถ้ายังไม่ส่งงานนะครับก็คงจะมีผลต่อ การเรียนปลายภาคครับว่า อาจจะไม่มีเกรดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ครูก็ต้องขอไปพวกเราด้วยนะครับที่ไม่สามารถมาสอนพวกเราสดได้นะครับแต่ครูก็ได้ขออัดคลิปวิดีโอไว้ก่อนนะครับก่อนที่จะ ไปทำภารกิจนะครับ ก็ขอเป็นวิดีโอแล้วกันนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับเราก็ จะมาขึ้นในเรื่องใหม่แล้วนะครับเรื่องใหม่ก็คือใน สาระที่5นะครับสาระภูมิศาสตร์นะครับสาระภูมิศาสตร์ซึ่ง เป็น สาระที่เกี่ยวข้องกับพวกเราโดยตรงด้วยนะครับเนื่องจากว่าภูมิศาสตร์ก็คือเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับโลกเกี่ยวกับความเป็นอยู่ของพวกเรานะครับ สภาพภูมิประเทศเกี่ยวกับการประกอบอาชีพ นะครับทำไมคนในภูมิภาคนี้นะครับ ถึงแต่ง ชุด ผ้าบางๆบางภูมิภาคก็ใส่เสื้อผ้าที่หนาๆนะครับทำไม คนบางภาคเช่นภาคใต้นะครับ ถึงประกอบอาชีพประมงภาคเหนือถึงประกอบอาชีพ ปลูกพืชนะครับฤดูหนาวนะครับเดี๋ยวเราจะได้มาเรียนรู้กัน ในหน่วยนี้แล้วกันนะครับ ทีนี้เรามาดูเริ่มแรกเลยนะครับว่าในหน่วยนี้นะครับเราจะได้เรียนรู้เรื่องอะไรบ้างนะครับหนึ่งนะครับเราต้องได้เรียนรู้ในเรื่องของเกี่ยวกับ ภูมิลักษณ์ของภาคใต้นะครับภูมิลักษณ์ของภาคเหนือ นะครับภูมิลักษณ์ของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันตกภาคกลาง นะครับ แล้วก็ภาคตะวันออกนะครับ ต่อไปนะครับเราต้องรู้อะไรบ้างนะครับในสาระนี้เราต้องรู้เรื่องอะไรครับหนึ่งครับเราต้องอธิบายได้ว่าในภูมิลักษณ์ของแต่ละภูมิภาคนะครับเราต้องอธิบายด้วยจากแผนที่หรือรูปถ่ายนะครับแล้วนะครับลักษณะทางกายภาพที่มีผลต่อทรัพยากร และสถานที่ในภูมิภาคนั้นๆนะครับ และนะครับนักเรียนต้องวิเคราะห์ได้ว่าอิทธิพลของสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติที่ก่อให้เกิดวิถีการดำเนินชีวิต ของคนในภูมิภาคของตนนะครับนักเรียนต้องรู้ในตัวชี้วัดทั้ง3ตัวนี้นะครับ นะครับภูมิลักษณ์ของประเทศไทยนะครับแบ่งออกเป็น6ภาคนะครับก็คือได้แก่ ภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันตกและภาคใต้ นะครับ ซึ่ง นะครับทั้ง3ภาคนะครับ ใช้อะไรในการแบ่ง นะครับก็เขาจะแบ่งภูมิภาคต่างๆนะครับภูมิภาคต่างๆนะครับเหนือกลางใต้ตะวันออกตะวันตกนะครับ และตะวันออกเฉียงเหนือนะครับตะวันออกเฉียงเหนือหรือบางคนอาจจะไม่คุ้นชินที่เรียกว่าตะวันออกเฉียงเหนือนะครับบางคนอาจจะเรียกว่านะครับ เรียกว่าภาคอีสานนะครับภาคอีสานนั่นเองนะครับ อ้าวทีนี้นะครับพวกเราดูนะครับ ในภาคต่างๆที่เราแบ่งออกเป็น6ภาคนะครับ6ภาคของประเทศไทย นะครับ ซึ่งนะครับประเทศไทยเนี่ยจะมีเนื้อที่ประมาณ 513,115.06 ตารางกิโลเมตร นะครับ อันนี้ก็จะอยู่ในบทเรียนออนไลน์ของคุณครูนะครับสามารถไปดูได้นะครับซึ่งเราจะใหญ่เป็นอันดับ3ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับซึ่งเราจะ รองลงมาจากอินโดนีเซียและพม่า นะครับก็ได้แบ่ง6ภาคเหมือนที่ครูบอก ก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็คือ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือที่เรียกอย่างว่าภาคอีสานนะครับภาคตะวันตก ภาคกลางภาคตะวันออกและก็ภาคใต้ ซึ่งลักษณะของประเทศไทย นะครับก็จะมีความยาววัดจากเหนือสุดนะครับก็คือที่แม่สาย จังหวัดเชียงรายนะครับยาวลงไปถึงภาคใต้สุดของประเทศไทยนะครับก็คือจังหวัดเบตงอำเภอเบตงขออภัยนะฮะ ก็คือเบตงจังหวัดยะลา ซึ่งมีความยาวอยู่ประมาณ 1,620 กิโลเมตรนะครับถ้าพวกเราจำได้ ก็จะมีพี่ตูนบอดี้สแลมนะครับเคยวิ่งแล้วนะครับวิ่งระดมเงินทุนเพื่อช่วยเหลือโรงพยาบาลก็วิ่งจากภาคใต้สุดนะครับจากเบตงไปสู่ เชียงรายนะครับ อันนี้ก็คือความยาวนะครับความยาวทีนี้นักเรียนมาดูส่วนกว้างบ้างครับลูกส่วนกว้างกว้างที่สุดของประเทศนะครับวัดจากด่านเจดีย์3องค์นะครับอำเภอสังขละนะครับจังหวัดกาญจนบุรีถึง ตำบลช่องแม็กนะครับ อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มีความยาวนะครับอยู่ที่750 กิโลเมตรนะครับ ความกว้างนะครับอยู่ที่ จากด่านสามองค์นะครับด่านเจดีย์สามองค์ของการเมืองกาญนะครับไปถึงจังหวัดอุบลนะครับอยู่ที่ประมาณ750 กิโลเมตรนะครับส่วนที่แคบที่สุดนะครับก็คืออยู่ที่ภาคตะวันตกนะครับก็คือจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ นะครับที่ตำบลคลองวานมีความยาวแค่ประมาณ10 กิโลเมตร 10.6 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ทีนี้มาดูต่อนะครับในเรื่องของอาณาเขตนะครับอาณาเขต ประเทศไทยนะครับจะติดกับประเทศพม่าและประเทศลาวนะครับในทางด้านของทิศเหนือนะครับแล้วก็มีทิวเขาแดนลาว แม่น้ำแม่โขงเป็นพรมแดนกั้นนะครับส่วนทางด้านทิศตะวันออกนะครับจะติดต่อกับประเทศลาวประเทศกัมพูชามีทิวเขาหลวงนะครับหลวงพระบางนะครับทิวเขาพนมดงรักทิวเขาบรรทัดและแม่น้ำโขงเป็น พรมแดนขั้นนะครับที่เป็นดินแดนธรรมชาตินะครับส่วนทางด้านทิศตะวันตกนะครับก็จะติดกับพม่าและมีทิวเขาถนนธงชัยทิวเขาธนาวาสีแม่น้ำสารวินแม่น้ำเมยและแม่น้ำปากน้ำจันนะครับเป็นดินแดนธรรมชาติ ส่วนทางภาคใต้นะครับก็จะมี ติดกับอ่าวไทยและก็ติดประเทศมาเลเซียนะครับก็จะมีแม่น้ำโกลกและก็ทิวเขาสันกาลาคีรี นะครับเป็นพรมแดนกั้น นะครับ นะครับอันนี้คือพื้นฐาน นะครับพื้นฐานว่า ประเทศไทย นะครับ มีเนื้อที่เท่าไหร่ นะครับเหนือสุดติดกับอะไรใต้สุดติดกับอะไร นะครับแล้วก็มีความกว้างความยาวเท่าไหร่นะครับทีนี้ก่อนที่เราจะเรียนรู้ตรงนี้ได้นะครับนักเรียนต้องทราบในเรื่องของ แผนที่ นะครับนักเรียนต้องอ่านแผนที่เป็น นะครับแล้วก็แผนที่มันคืออะไร แผนที่ นะครับ แผนที่คืออะไรและในแผนที่มีอะไรบ้างนะครับนักเรียนต้องอ่านได้ นักเรียนต้อง อ่านเป็น นะครับ นะครับนักเรียนมาดู นะครับแผนที่คืออะไรครับ แผนที่คืออะไร นะครับแผนที่ก็คือ การย่อนะครับย่อสิ่งต่างๆบนโลกนะครับก็คือมนุษย์ย่อทุกสิ่งทุกอย่างบนพื้นโลกนะครับ ลงมาบนวัสดุแบนราบนะครับโดยใช้ สัญลักษณ์ใช้รูปภาพใช้ตัวอักษรนะครับในการ บ่งบอกตรงนี้แล้วก็มีมาตราส่วนก็ไปเกี่ยวข้อง นะครับ นะครับนักเรียนดู หนังสือนะครับในเล่มนี้นะครับเล่มนี้ นะเล่มนี้ภาพอาจจะ ไม่ชัดสักนิดหนึ่งนะครับดูประกอบในหน้า ในหน้า 80 นะครับการอ่านแผนที่นะครับเดี๋ยวครูจะค่อยสอนอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้ให้ดูนี้ก่อนนะครับ ในแผนที่ประกอบอะไรด้วยบ้างนะครับนี่พวกเราดูนะครับ มาดูประเภทของแผนที่นะครับประเภทของแผนที่นะครับประเภทแผนที่มีแผนที่รัฐกิจนะครับหรือแผนที่การเมือง แผนที่รัฐกิจจะแสดงอาณาเขตนะครับว่ามีการปกครองตรงไหนบ้างนะครับขอบเขตของรัฐ ขอบเขตของจังหวัดตำบลอำเภอหรือประเทศนะครับ ต่อไปนะครับนี่คือลักษณะของแผนที่รัฐกิจแผนที่ประเทศที่2ประเทศที่กายภาพนะครับก็คือบอกความสูงความต่ำนะครับอันนี้ก็ในเรื่องของภูเขาแม่น้ำทะเลนะครับ แผนที่เฉพาะเรื่องนะครับอันนี้ก็คือเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับเช่นแผนที่เดินเรือแผนที่อุณหภูมินะครับแผนที่แสดงเขตป่าไม้นะครับนี่คือลักษณะของตัวแผนที่ นะครับซึ่งเดี๋ยวครูจะมาบอกว่าในแผนที่นี้ประกอบด้วยอะไรบ้าง นะครับหนึ่งครับ แผนที่ต้องมีมาตราส่วนครับหรือเรียกว่า map scale นะครับมาตราส่วนมีแบบไหนบ้างนะครับมีอยู่3ชนิดนะครับ หนึ่งครับมาตราส่วนเส้นบรรทัด นะครับหรือนะครับเขาเรียกกันอีกอย่างว่ามาตราส่วนรูปภาพนะครับ คือจะวัดตามระยะทางบนพื้นโลกกับในแผนที่ใช้ตัวนี้นะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับตัวอย่าง1ขีดนะครับ1ขีดนี้1ช่องนี้เท่ากับ50 0 50 100 150 200 250 300นะครับแต่ละช่องจะห่างกัน50แล้วมีหน่วยเป็นกิโลเมตรนะครับนักเรียนมาดูว่ามันความหมายว่ายังไงนะครับนี่0 50 100 150ความหมายของมันก็คือว่านะครับ1เซนติเมตรก็คือ1ช่องเนี่ยห่าง1เซนติเมตรนะครับในแผนที่นะครับนักเรียนวัดในแผนที่ของนักเรียน นะครับจะเท่ากับระยะทางในพื้นที่จริงนะครับเท่าไหร่ครับ50กิโลเมตรครับ นี่คือแผนที่ เส้นบรรทัดหรือเรียกอย่างว่าแผนที่รูปภาพนะครับต่อไปนะครับ สัญลักษณ์ตัวที่2นะครับคือมาตราส่วนหรือเรียกว่ามาตราตัวเลขนะครับ เช่น1ต่อ 100,000 ความหมายของมันก็คือว่านะครับ ถ้านะครับในระยะทางในแผนที่1เซนติเมตรเนี่ย นะครับระยะทางในพื้นโลกจริงเท่ากับ 100,000 เซนติเมตรตัวนี้หน่วยจะเหมือนกันนะครับก็คือเซนติเมตรทั้งหมด นะครับส่วนต่อไปนะครับ มาตราส่วนคำพูดนะครับตัวนี้จะไม่มีการเขียนเป็นสัญลักษณ์ที่ชัดเจนนะครับแต่เป็นการพูดออกมาเช่น1เซนติเมตรเท่ากับ20กิโลเมตรอันตัวนี้ไม่มีสัญลักษณ์บอกนะครับ ต่อไปมีอะไรอีกนะครับสัญลักษณ์ที่ใช้ในแผนที่นะครับ สัญลักษณ์ที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับจะแทนด้วยสีดำนะครับเช่นเครื่องหมายบวกนะครับเป็นโรงพยาบาลถ้าเป็นรูปเครื่องบินก็คือท่าอากาศยาน ถ้าเป็นรูปธงชาตินะครับก็จะเป็น โรงเรียนนะครับถ้าเป็นรูป พระจันทร์เสี้ยวนะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ของมัสยิดนะครับถ้าเป็นรูปพระนะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ของวัด อะไรอย่างนี้นะครับ ต่อไปนี่นะครับสัญลักษณ์ตามแม่น้ำนะครับนี่คือลักษณะของแม่น้ำทะเลทรายนานะครับป่าไม้ นะครับ ต่อไปสีนะครับสีที่ใช้ในแผนที่นะครับก็คือ1สีฟ้าแทนแหล่งน้ำ นะครับสีเขียวแทนที่ราบลุ่มนะครับแล้วก็สีน้ำตาลแทนภูเขา นะครับสีเหลืองแทนที่ราบสูงสีแดงแทนถนนหรือแทนทางหลวงนะครับแล้วก็สีดำก็คือแทนสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ต่อไปอะไรอีกนะครับ โครงสร้างของแผนที่คือเส้นละติจูดลองติจูดนะครับอันนี้ค่อนข้างที่ จะยากนิดหนึ่งนะครับเส้นละติจูดนะครับจะลากในแนวนอนนะครับขนานกับ โลกนะครับอันนี้เป็นเส้นสมมุตินะครับที่เขาสมมุติขึ้นมานะครับโดยโลกนะครับจะแบ่งโลกออกเป็น2ซีกนะครับคือซีกโลกเหนือกับซีกโลกใต้ โดยขึ้นข้างบน90เส้นลงข้างล่าง90เส้นนะครับรวมเป็น180เส้นนะครับซึ่งแต่ละเส้นจะห่างกัน1องศา นะครับ ต่อไป เส้น เมริเดียนนะครับหรือเรียกว่าเส้นลองติจูดนะครับ ลากนะครับจะลากขนานลงมากับ พื้นโลกนะครับจากขั้วโลกบน ขั้วโลกเหนือมายังขั้วโลกใต้ นะครับซึ่ง อาจจะมีทั้งหมด180 เส้นไปทางด้านตะวันตกและก็มายังทางด้านตะวันออกอีก180 เส้นนะครับรวมเป็น360 เส้น นะครับ อันนี้เป็นความรู้ให้พวกเรานะครับ แล้วก็ทิศทางในแผนที่นะครับอันนี้พวกเราต้องรู้จักแน่นะครับทิศทางในแผนที่คืออะไรครับ ทิศทางในแผนที่ก็คือเป็นรูปสัญลักษณ์รูปโลกนะครับทิศทางในแผนที่ นะครับถ้าหลายคนอาจจะไม่ชัดนะครับครูไม่ได้ขึ้นรูปให้ดู นะครับเดี๋ยวพวกเราเปิดดูนะครับในหน้า85นะครับ85นะครับหน้านี้นะครับทิศทางในแผนที่นะครับของครูมันอาจจะ ไม่ชัด นะครับชัดนะครับนี่คือทิศทางในแผนที่ ทำให้รู้เรารู้ทิศนะครับก็คือถ้าทิศทางในแผนที่ นะครับ ทิศทางแผนที่นักเรียนดูยังไงครับให้จำไว้เสมอว่าในแผนที่ นะครับในแผนที่ ข้างบนนะครับหรือว่าข้างหน้า คือทิศเหนือเสมอนะครับทิศเหนือแทนด้วยตัว N นะครับข้างล่างเราไปข้างล่างนี้ครับหรือข้างหลังเรา นะครับก็คือทิศใต้ แทนด้วยตัว S นะครับซ้ายมือเรา นะครับซ้ายมือเรานะครับอาจจะนะซ้ายมือเรา นะซ้ายมือเราก็คือทิศตะวันตก นะครับส่วนขวามือของเรานะครับทางด้านขวามือเราเนี่ย จะเป็นทิศตะวันออก นะครับให้จำไว้ง่ายๆในแผนที่ในหนังสือหรือว่าในแผนที่ไม่ว่า แผนที่นั้นนะครับจะหันไปทางไหนหันไปซ้ายหันไปทางด้านขวาให้จำไว้เสมอเลยว่านะครับทิศข้างบนนะครับข้างบนเราหรือข้างหน้าเราเนี่ยนะครับจะเป็นทิศเหนือเสมอ นะครับทิศข้างล่างนะครับข้างล่างเราหรือข้างหลังเรา จะเป็น ทิศใต้เสมอ นะครับแล้วก็ซ้ายมือเรานะครับซ้ายมือของเราเนี่ยจะเป็นทิศตะวันตก ขวามือของเราจะเป็นทิศตะวันออกนะครับให้จำไว้แค่นี้ นะครับ นะครับภาพนี้ครูก็ไว้แค่นี้นะครับว่า คงไม่เยอะเกินไปนะครับน่าจะนักเรียนน่าจะพอเข้าใจได้นะครับถ้า นักเรียนสงสัย นะครับสงสัยหรือไม่เข้าใจประการใดนะครับก็สามารถโพสต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับหรือมาพูดคุยสอบถามกันใน ภาพต่อไปได้เลยนะครับสำหรับคาบนี้นะครับคุณครูก็ต้อง ขอตัวลาพวกเราไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้า นะครับและที่สำคัญอย่าลืมนะครับอย่าลืมนะสมาชิกเราด้านล่างนะครับด้านล่างอีกหลายคนนะ ตามงานด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคาบหน้าสำหรับคาบนี้ ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ